โอ้ยสนุกจังเลย ว้าว โอ้ สนใจอ่ะ ชวนลงทุนใน Facebook อ่ะ จะได้เงินปันผลด้วย สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน เป็นหมื่นเลย โอ้ยน่าน่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวทักไลน์เข้าไปดีกว่า อ่า เรียบร้อยแล้ว โอนไปแล้ว สองพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวทีนี้เราจะได้เงินเป็นเยอะเป็นหมื่นเลย โอ้โห โทรไปก็ไม่รับเลยเนี่ย เซ็งจริงๆ ไม่น่าโง่เลย
โอ้ย โอ้ย โทรมาอยู่นั่นแหละรำคาญเว้ย ล็อกมันเลย ล็อกไปเลย
นี่คุณครับ คุณครับ สวัสดีครับ
ว่ายังไงนะคะ ทำไมนะคะ
ผมน่ะเครียดมากเลยครับ ผมโอนเงินไปอ่ะ โอ้เสียเงินไปครับ สองพันเก้าร้อย
จริงๆเหรอ
บาทนะครับ หวังว่าจะได้เงินปันผลกลับมา พอโอนตอนแรกก็ได้ สองพัน ก็ดีใจ พอไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าเขาก็บล็อกผมอะครับ ผมมาเสียใจมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในโทรศัพท์ผมเนี่ย
ไหนๆเอามาดูหน่อยค่ะ อ๋อ
เนี่ยครับ
แล้วก็บล็อกแล้วใช่ไหม เขาหลอกแล้วเขาก็บล็อกเนาะ มีหลักฐานงั้นเราก็ไปแจ้งความเลยดีไหมคะ
คุณ คุณรู้ใช่ไหมครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
รู้รู้รู้เดี๋ยวช่วยค่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะ ไป
สวัสดีครับ จากที่ได้เห็นเหตุการณ์ตัวอย่างไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าคนที่เขามาหลอกเรานะครับ เขาก็จะชวนให้เราลงทุนนะครับ หวังให้เราเล่นกับความโลภของเราให้เราได้เงินปันผลกลับมานะครับ แต่สุดท้ายก็เสียเงินไปนะครับ นี่ครับ ก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยมีปัญหาเครียดนะครับ ก็สุดท้ายก็ติดตามไม่ได้นะครับ แต่เราก็จะสามารถแจ้งความกับตำรวจได้นะครับ ขอบคุณครับ